เอ่อ ครับหลบหลบทางให้ผู้สมัครหน่อยครับเขตเลือกตั้งที่หนึ่งแถวหน้าครับเอ่อจะมีเจ้าที่แนะนำว่าท่านสมัครเขตไหนก็นั่งตามเขตครับ เขตเขตเจ็ด อาร์ตดูความเรียบร้อยตรงกล้องเนี่ยตรงกล้องเนี่ยทางเข้าท่านจะเดินเข้าได้ไหมตรงที่กล้องขวางทางอยู่เนี่ย เอาเอาเก้าอี้ตรงนั้นออกได้ไหม
เบอร์หกครับ หกครับ
ได้ลำดับที่
ที่สิบครับ
ครับ
ครับได้ลำดับที่เก้าครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะ แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ